สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาเจอกันนะครับ ก็วันนี้มีเหรียญคู่บารมีนะครับมาแนะนำครับ ก็ที่เปิดลุ้นไปตอนนี้5ลุ้นก็ได้นะครับ เหรียญอัปปาก้านะครับ ลงยาม่วง สวยงามนะครับ รายการที่12นะครับอัปปาก้าลงยาม่วง ข้างหลังจะเป็นศาลาแล้วก็เสือคู่ ครับผม สวยงามครับเนื้ออัปปาก้า อีกเหรียญหนึ่งเหรียญที่2ก็ นี่ได้ ซาตินครับเนื้อน่าจะเป็นทองทิพย์ซาติน คู่บารมีโหหน้าหลวงพ่อจะซาตินนี่ จะคมชัด สวยงามครับ เสือคู่ มีต่อคำว่า พอพานนะครับ เลขโค้ด เสือคู่แล้วก็มีศาลา อันนี้เป็นซาติน คู่บารมี2จะเป็นรูปเหรียญไข่ ถ้าคู่บารมี รุ่นแรกจะเป็นเสมานะครับ หลวงพ่อเดิมกับหลวงพ่อพัด อันนี้เหรียญนี้เป็นเนื้อรายการที่4เป็นเนื้อนวะ อันนี้จะเป็นเนื้อนวะ คุยพื้นนะครับสวยงามลงยาจีวร อันนี้น่าจะเป็นทองแดงรนดำนะครับรายการที่53ทองแดงรนดำครับ ลงยาฟ้า คุยพื้น ลงยาจีวร สวยงามครับ จริงๆทองแดงก็ เหรียญรุ่นนี้ผมว่าก็สวยครับยังไงก็ดูสวยนะ ถึงเป็นเนื้อทองแดงแต่ก็ดูสวยงาม เป็นเหรียญปี64ครับ เหรียญใหม่เลยครับ ตอนนี้ ราคาก็น่าจะแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับรุ่นนี้ รุ่นแรกนี่ก็ น่าจะหายากนะครับ รูปไข่ อันนี้เป็นทองแดงเหมือนกันหน้ากาก น่าจะเป็นหน้ากากทองทิพย์ ก็ สวยงามเนื้อข้างล่างก็สวยงามนะสวยงามทุกเหรียญเลย รายการที่47เดี๋ยวไปดูอีกรุ่นหนึ่งผม ยังไม่ได้แกะอีกรุ่นหนึ่ง คู่บารมี2เดี๋ยวไปดูครับว่าเป็นยังไงนะฮะ อันนี้5รุ่นอันนี้ก็เรียบร้อยครับสวยงามมีทั้งนวะ ครับอัปปาก้าก็มาซาตินก็มาแล้ว ทองแดงไปดูอันนี้จะได้ เนื้ออะไรนะฮะ เพื่อนๆไปดูพร้อมกันเลยครับ ก็ฝาก กดติดตามให้ผมด้วยนะครับกดติดตาม กด Subscribe นะครับ ฝากแชร์กดไลค์ มีอะไรคอมเมนต์ก็เม้นต์มาได้นะครับอยากสอบถามอยาก แบ่งปันความคิดเห็นอะไรก็ว่ากันมานะครับผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วย ครับ มาดูอีกรุ่นหนึ่งนะครับ คู่บารมี2สังเกตซีนนี่ก็จะมี ครับ เป็นข้อความนะครับมงคลสยาม นะครับซีน อีกรุ่นหนึ่ง ไปดูกันครับว่าจะได้เนื้ออะไร มา เอ้ย อันนี้น่าจะเป็น มาเลย จี๊ดจี๊ด แน่นอนเลย มาแล้ว 13.39 สุดยอด 13.39 ไปดู ลุ้น ลงยามา 13.39 น่าจะเป็นทองแดง ไปดูลุ้นลงยาให้ดูลุ้นลงยา 3.39 3.39 2564 ไปดูลุ้นลงยานะครับ ว่าจะได้ ยาอะไรยาอะไรยาอะไร โอ้โห นี่ขนาดทองแดงนะครับ ได้ยาฟ้า น่าจะเป็นยาฟ้า ไม่ใช่น้ำเงินนะ ยาฟ้ายาฟ้า มันก็ออกน้ำเงินว่าฟ้านะครับ ลงยาจีวรสวยงามนี่เหรียญทองแดงนะมันก็ ดูสวยงาม ทองแดง ทองแดงกับนวะสีแล้วนี่ก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ นวะขอบนวะกับทองแดงดูอันนี้นวะนี่ทองแดงอันนี้ทองแดงนี่นวะ เนื้อต่างกันนิดหน่อย ต่างกันนิดหน่อย นี่นวะอันนี้ทองแดงโหจริงๆ คุยพื้นก็สวยงาม โอเค รุ่นสุดท้ายได้นะครับ รายการที่39เนื้อทองแดงนะครับลงยาฟ้าลงยาจีวรสวยงาม เลขโค้ด ยังไม่เห็น ขอดูเลขโค้ดหน่อย เลขโค้ดอยู่ไหน เจอละเลขโค้ดเจอละ เลขโค้ดไปดูเลขโค้ดหน่อย 255ก็ดู255โอ้ยเบิ้ล5ไปเลย เลขโค้ด255นะครับ สวยงาม งามสวยงาม ก็ วันนี้ก็เอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆดูนะครับ เหรียญคู่บารมี2ครับที่เพิ่ง ปลุกเสก นะครับเสร็จ ปี64นี้นะครับวันนี้ก็ ฝากติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ก็จะขอตัวไปก่อนนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ